ค่ะ แม่มาวันนี้ ก็ จะมานำเสนออาหารเลิศรสภูมิปัญญาอาหารถิ่นจังหวัดระยองค่ะ ก็มีเมนูของเราก็มีแกงหมูใบชะมวงค่ะ พริกแกงของเราก็มีข่าซอยใส่ ค่ะ แล้วก็ พริกที่แช่น้ำใส่พริกใหญ่แช่น้ำเนี่ยพริกแห้งค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยโขลกเข้ากันเรียบร้อย แล้วก็ เอา หัวกระเทียมใส่ หัวหอมใส่โขลกเข้ากัน พอแหลกเรียบร้อยแล้วก็เอากะปิใส่แค่นั้นละค่ะ เราก็จะได้พริกแกงมาคอยอยู่แค่นี้ละค่ะ ค่ะ พริกแกงที่เราโขลกแล้วมาได้แค่นี้ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะมาเอาหมูสามชั้นลงกระทะเนาะ หมูสามชั้นลงกระทะลงไปเนาะ ค่ะ เดี๋ยวรวนหมูให้ออกเหลืองหน่อยเนาะค่ะ น้ำมันรอหน่อยไม่ให้ติดกระทะ <coughs> เอาน้ำมันหล่อไม่ให้ติดกระทะ ค่ะรวนหมู ก่อน จุดดิบของเราก็มีใบชะมวง น้ำตาลปี๊บพริกแกงของเราค่ะเตรียมไว้คอยอยู่นะคะ ให้มันสุกออกเหลืองหน่อยๆค่ะ รวนหมูให้ออกสุกหน่อยๆก่อนนะให้มันเหลืองให้เหลืองออกหน่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวถึงนำเอาไปใส่หม้ออีกทีแล้วค่อยนำพริกแกงไปต้ม ใส่ค่ะ จากนั้นรวนหมูเรียบร้อยแล้วก็เอาพริกลงไป นะ เอาพริกแกงที่เราทำพร้อมไม่ลงไปผัด กับหมูให้มันหอม โอ้โหมันหอมเลย <laughs> เตะจมูกเหลือเกินแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวใส่หม้อต้ม เคี่ยวให้มัน เปื่อยสักพักหนึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้ง มันถึงเปื่อยแล้วค่อย ชิมดูให้ดี ว่ารสชาติพอดีหรือยังค่ะแค่นี้ละค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำ ค่ะเอาน้ำใส่หม้อเนาะ เอาอันนี้เทใส่ลงไปนะ อันนี้เอา ที่ผัดเนี่ยเราใส่ลงไป เคี่ยวไว้ให้พักนึงอ่ะให้มัน เคี่ยวให้มันเปื่อยก่อน รออีกพักหนึ่ง ชิมดู ค่ะ จากนั้น เสร็จแล้วเนาะ คราวนี้เราก็จะใส่นำใบชะมวงมาใส่นะ ใบชะมวงมาฉีกใส่ บีใส่แล้วมันจะหอม เนาะหอมใบชะมวงฉีกใบชะมวงใส่ค่ะ ฉีกใบชะมวงใส่ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาน้ำตาล มะพร้าวใส่หน่อยนะ ช้อนหนึ่งแหละแต่เราไม่ได้ใช้ช้อนเนาะเอาสารพีใส่แทน เคี่ยวใบชะมวงแป๊บนึงก่อนเนาะ รอเดือดอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวใส่ใบชะมวงแล้วใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอ่ะไปแล้วค่ะ ค่ะรอให้เดือดอีกทีเดี๋ยวชิมดูอีกทีก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวคนอีกทีเนาะน้ำตาลมันจะได้เข้ากัน เดี๋ยวรอชิมดูอีกทีนึงว่า รสชาติยังไง มัน จะเปรี้ยวหรือยังจะหวานหรือยัง ค่ะเดี๋ยวชิมดูอีกทีนะ ว่าเป็นรสชาติยังไงเนาะ แม่ลองชิมดูอีกทีนะ ใช้ได้แล้วเนาะ ได้แล้ว เปรี้ยวหวานเค็มเค็มนิดๆเปรี้ยวหวาน รสชาติพอดีแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวใบชะมวง เปรี้ยวใบชะมวงจริง ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้แล้วเนาะ ปิดไฟได้ละ ค่ะ ก็ตักใส่ชามได้เลยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูของเราก็แล้วและเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหมูสามชั้นใส่ใบชะมวงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะแกงหมูใบชะมวงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือแกงหมูใบชะมวงเนาะ สรรพคุณของเขาก็คือช่วยแก้กระหายน้ำได้นะคะบรรเทาอาการเหน็บชาได้ค่ะแก้ท้องผูกค่ะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ และนี่ก็คือสรรพคุณทั้งหมดในเมนูนี้นะคะขอขอบคุณที่รับชมแม่ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ